สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่เหลมฉบังนะครับ อยู่กับหางโรเบสนะครับ นี่นะ ใส่ตู้นี้นะครับ
ตอบแทนข่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่หล่อคือจังณเดชน์ปฏิเสธอ้าย
ครับผมก็ตอนนี้เรามา อยู่ในซอยวัดบัวโรยนะครับ แถวแถวกม23นะครับ ผมก็เพิ่งเคยเข้ามาครั้งแรกนะซอยวัดบัวโรย ก็มาตามที่ลูกค้า ไอ้นี่ อะไรนะ ลูกค้าแชร์ location มานะครับ ก็ตรงข้างหน้าเราเป็นบริษัทดอกบัวคู่นะครับ เราก็จะเขาบอกให้จอดอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวเราจะเดินหน้าไปจอดอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวก็จะ ที่เราเอามาน่าจะเป็นเครื่องจักรนะฮะ ก็ตอนเช้าเดี๋ยวผมจะลองรีวิวให้ดูนะครับว่า ประมาณไหนนะครับ ว่าใส่ของมาแบบไหนทำไมยังไงนะ เดี๋ยวตอนนี้ก็นอนก่อนแล้วกันนะครับ นี่นะครับเขาก็ยัง จำกัดอยู่ในหมวดหมู่ของ ตู้คอนเทนเนอร์นะครับ เพราะว่า ความยาวความกว้างนะครับ ตรงหู จับตู้อะไรพวกนี้นะครับ มันก็ เท่ากันหมดเลยนะครับ ก็ ยังจัดอยู่ ในหมวดหมู่ของ ตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ก็จะมีเบอร์ตู้มีอะไรปกติ เพียงแต่มันไม่มีด้านหน้าด้านหลังนะ เพราะมันยังใช้ของออกจากด้านบนนะครับ ก็ถ้าเป็นจุดนี้นะครับ ก็จะมี ตัวบอกน้ำหนักตู้นะครับ เดี๋ยวผมหาก่อนนะ น้ำหนัก7 ตัน โอ้ ตู้ตัวนี้มันหนักมากเลยนะ น้ำหนักนะครับ อ๋อ ดูผิดนะโทษทีฮะ น้ำหนัก3 ตัน 350น่าจะใช่นะ ไม่แน่ใจนะน่าจะ3 ตัน 350นะถ้าใครรู้ก็ลอง คอมเมนต์ให้ผมฟังหน่อยครับ ตรงเบอร์ตู้นะครับ NYKU 9361338แล้วเขาจะมีโค้ดเรียกว่า 22P3 นะครับ ปกติก็จะเป็น อีกแบบหนึ่งนะฮะ22 อันนี้มัน 22P3 แต่ตามการ์ดใบงานนะครับ ตามการ์ดใบงานมันเขียนว่าPC ตู้ 20 PC นะครับ ส่วนถ้าเป็นตู้ธรรมดามันเขียนว่าตู้ 20 GP แต่ตัวนี้มันเขียนว่าตู้ 20 PC เดี๋ยวผมลองขึ้นตั๋วการ์ดให้ดูนะครับ เมื่อคืนเราขึ้นตู้ที่ไอ อะไรนะB4 นะครับ ไปขึ้นตู้ที่ B4 เหลมฉบังนะเมื่อคืน ขึ้นตู้ที่ B4 เหลมฉบังก็วิ่ง อย่างที่ผมบอกนะครับ ว่าครั้งแรกในการลากหางโรเบสนะ มันก็วิ่งค่อนข้าง ระแวง <laughs> ระแวงนิดนึงนะครับ ด้วยความไม่เก่งนะครับ ด้วยความไม่เก่ง นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูตอนลง ที่ได้ส่งภาพมาให้รุ่นพี่วิ่งตู้นะครับ ดูเขาบอกว่าตู้มันเป็นตู้ flatbed เขาเรียกว่าตู้ flatbed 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 โอ้เรียกไม่ถูก ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็ยังเป็นในลักษณะของ รูปแบบของตู้คอนเทนเนอร์นะครับ แต่ทำไมเราต้องใช้หาง โรเบสลากนะครับ ด้วยว่าโรเบสมันก็ไม่ใช่หางที่จะต้องมาใส่ การ พิมพ์มาว่าสเอฟอฟันต่อเต่าสเอลอลิงต่อเต่า flatbed โอ้ช่างมันเถอะนะครับ แต่มันก็ยังจัดอยู่ในหมวดหมู่ของตู้คอนเทนเนอร์นะครับ แต่ทำไมเขาต้องใช้หางโรเบสมาลากนะครับ เพราะว่า ความสูงนะครับ ว่าความสูงนะ เพื่อนเห็นไหม ระดับของตู้คอนเทนเนอร์ทั่วๆไปเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้มันจะพอดีกับตู้คอนเทนเนอร์ทั่วๆไป แล้วมันมีเลยชายไปอีกนะครับ เลยไปข้างบน มันก็เลยต้องใช้หางที่ต่ำเป็นพิเศษนะครับ เพื่อที่ระดับในการวิ่งในบนท้องถนนมันจะได้ไม่ติดสายไฟนะ เมื่อคืนวิ่งมาก็กังวลอยู่ตลอดทาง โดยเฉพาะตอนเข้าซอยมานะครับ ก็กังวลตลอดทาง <laughs> แล้วก็กระหางโรเบสที่วิ่งแล้วมันจะมีส่วนเลยออกมาแบบนี้นะครับ ก็ทั้งวิ่งทั้ง ระแวงไปเรื่อยนะครับ ก็นี่นะฮะ ก็ ใช้ไม้ตัวนี้ลอง ตามที่ผมเคยได้ลงไว้นะครับ เพราะว่าหางโรเบสเนี่ยลักษณะเขาก็จะออกแบบมาเพื่อที่ ขนรถแมคโคร ขนรถแมคโครอะไรพวกนี้นะครับ ขน สินค้าอื่นๆจิปาถะอะไร แบบนี้นะครับ ส่วนผมก็ เอามา ใส่ตัวเนี้ย นะครับ เพราะว่าการขนส่งของมันเนี่ย การขนส่งของเขาเนี่ยค่อนข้างลำบากนะครับ ก็เลยต้อง ใช้ หางประเภทนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะ เนื่องด้วยความสูงนะครับ เนื่องด้วยความสูงนะหนึ่งนะครับ สองก็คือ ประมาณนี้แหละฮะถ้าว่าเราใส่หางธรรมดาเพื่อนๆลองคิดภาพนะครับมันก็จะสูงนะครับมันก็จะสูงแล้วชายบนนะมันก็จะสูงขึ้นไปอีกนะครับแล้วมันก็จะวิ่งไม่ได้พูดกันตรงๆเลยวิ่งไม่ได้หรอกติดสายไฟนะครับ ทั่วๆไปเนี่ย มันก็มี4 เมตรกว่าๆนะครับ อันนี้ถ้าเราไปใส่แบบนั้นนะดีไม่ดีแม่ง5 เมตรนะฮะ5 เมตรแล้วก็จะติดนู่นติดนี่นะครับ ลักษณะของตู้เขาก็เดี๋ยวพอลงสินค้าเสร็จนะครับผมก็เอาตู้เปล่าไปคืนเหมือนเช่นกับตู้อื่นๆนะครับ เหมือนเช่นกับตู้อื่นๆนะครับเหมือนกันทุกอย่างนะครับ เคสนี้น่าจะไปคืนที่ลาดกระบังนะฮะแต่เรารับมา จากแหลมฉบัง B4 นะครับเมื่อคืน ตัวข้างหน้าเราก็ไว้อย่างนี้นะมันไม่มีที่ล็อกตู้นะครับเราก็จะใช้โซ่เมื่อกี้ปลดไปบ้างแล้วนะครับเมื่อกี้ผมก็จะล็อกโซ่หัวท้ายนะครับแล้วก็มีสเตย์ช่วยนิดนึงนะครับ ตอนนี้โซ่ ก็เริ่มปลดไปบ้างแล้วนะครับเมื่อเช้า แบบนี้ส่วนมากก็จะเป็นเครื่องจักรนะ เท่าที่เคยรู้มาก็น่าจะเป็นเครื่องจักร แบบนี้นะครับ เขามีชื่อเรียกนะตามที่ผมบอกเมื่อกี้นะผมโทรไปถามรุ่นพี่ที่เขาวิ่งตู้นะครับ อะไรนะเฟดเลดอะไรอะเฟดเลดก็พูดยาก ก็ สินค้ามันก็ไม่ได้เลยตู้ด้านข้างสักเท่าไหร่นะเลยนิดนึงประมาณเซนหนึ่ง แต่ด้านบนนะมันเลย อยู่ประมาณ น่าจะมากกว่า50 เซนนะ น่าจะมากกว่า50 เซน เริ่มเก็บสเตย์แล้วนะครับเริ่มเก็บสเตย์ จะใช้โฟล์คลิฟต์2คันนะเห็นเขาว่านะสเตย์ตัวนี้มันมากับตู้อยู่แล้วนะครับเขาก็ตัดทิ้ง ตอนนี้เอาโฟล์คลิฟต์มาเสียบปรับงานนะคันใหญ่ ว่าจะตักออก ของไม่หนักมากนะครับของเบา ก็เขายกลอยแล้วอ่ะใช้คันเดียวยกลอยแล้วอ่ะ ในใบงานมันบอกว่า6ตันกว่าตีกลมๆเป็นว่า7ตันก็แล้วกันนะครับ7ตันก็ตู้เขาก็หนัก3ตันกว่าแล้วนะครับ ของตัวนี้ก็น่าจะประมาณ3ตัน ก็โฟล์คลิฟต์คันนี้ก็ยกได้สบาย อันใหญ่ ง่ายนะครับแป๊บเดียว ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับมีอะไรต่อไปก็กดกระดิ่งรอเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยว จะถ่ายลงให้เรื่อยๆว่าด้วยหางโรเบสกับตู้แบบนี้นะฮะตู้แบบนี้ผมเคยลากแล้ว แต่ว่าหางโรเบส ยัง ไม่เคยลากน่าจะเป็นครั้งแรกนะครับที่ได้ลาก รู้สึกตื่นเต้นนะครับมัน ใหญ่นะครับ ตื่นเต้นเสมอนะฮะสำหรับผมนะ อะไรใหม่ๆชอบท้าทายนะครับ อ่ะโอเคเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะไปกลับรถออกนะครับ น่าจะกลับตรงนี้นะอ้าว กลับไม่ได้กลับได้ปะคนละโรงงาน กลับไม่ได้นะนี่ พ่อหรอก ตอนนี้จะแทงหาที่แทงกลับรถนะครับตอนแรกว่าจะแทงฝั่งหน้าโรงงานฝั่ง นี้ไม่ได้เดี๋ยวเราลองแทงอีกฝั่งหนึ่ง ไม่รู้ได้ปะ ขึ้นฟุตบาทไปนิดนึงแล้วนะ ถอยเข้าไปได้แล้วนะครับแต่ว่าออกมาไม่ได้นะ กลับไม่ได้เดี๋ยวลองดูอีกสักแป๊บหนึ่งนะ ข้างหน้าก็มันจะมี แท่งเหล็กวางอยู่อย่างนี้นะมันก็ ไม่สามารถที่จะตีไปได้นะครับ แล้วก็ ด้านข้างก็ ติดคันนี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวเขาถอยให้นะครับเดี๋ยวเขาถอยให้ เราเรียกจะได้ปะ เนี่ยมันติดด้านหน้ามันติด ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบ ในตอนออกนี้ก็เลยกันแล้วกันนะครับ ฝาก เพื่อนๆนะครับถ้าผมพูดผิดหรือแนะนำผิดแต่ประการใดก็ฝากคอมเมนต์ติชมได้นะครับ สำหรับ มือใหม่นะครับเกี่ยวกับเรื่องวิ่งเหล็กคอยเอยบรรทุกตู้อะไรพวกนี้เอยก็จะ แบบมือใหม่นิดนึงนะฮะก็อะไรหลายๆอย่าง ที่ยังไม่รู้ยังไงก็แชร์ประสบการณ์กันไปนะครับแชร์ประสบการณ์กันไป ตอนนี้มันติดนิดเดียวนะครับเดี๋ยวก็ออกได้ละ เดี๋ยวรอเขาขยับออกให้ ขอบคุณครับ เรามาดูแล้วกันนะว่ามันจะได้ไหมรอบนี้ เดี๋ยว น่าจะได้แล้วนะ โอ้ยได้แล้วได้แล้ว โอเค ได้แล้ว Let's go นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ คนไทยนะครับ ไม่ลืมที่จะขอบคุณ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ ที่นี่เขาว่าซอยวัดบัวโรยนะ ซอยวัดบัวโรยกม.23ใครอยู่แถวนี้มั่งเอ่ย ครั้งแรกนะครับที่เข้ามาซอยนี้ เคยเข้ามาเต็มที่ก็ตรงลานตู้เนาะ แต่ว่าเลยจากลานตู้มาไม่เคย โอเคครับ